สวัสดีครับบ่าวสกลคนมักม่วนครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับและ เอฟ ซี บ่าวสกลครับ มื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาไหลหน่อยเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นแล้วครับ ปลาไหลขนาดสิบเจ็ดเส้นเนาะครับเนาะนี่เบิ่งเอาพี่น้อง กำลังจะเริ่มเติบโตครับ นี่เป็นพันๆตัวครับอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้แยก บ่อเพิ่นเนาะครับเพื่อที่จะขุน ทรงเนาะครับ กะ มื้อนี้ได้เปลี่ยนน้ำให้เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่บ่อแรกเปลี่ยนน้ำออกนะครับก็อยากให้น้ำมันขุ่น ตักน้ำมันออกให้เขาได้มีน้ำใสๆเนาะครับ เป็นน้ำใสไม่อยากให้น้ำมันขุ่นเดี๋ยวปลาจะบ่ค่อยใหญ่ ครับ เพราะว่าจะการจะเริ่มเติบโตสำคัญเนาะครับเนาะอยู่ในการใส่ใจของเขาการเลี้ยงปลาไหลครับ ฝากด้วยครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดต้องการปลาไหลจะไปเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลี้ยงเนาะครับ ก็ติดต่อบาสกลคนมักมวนในเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องปลาไหลครับ เปลี่ยนน้ำออกตัวใสสวยงามครับ ฝากครับฝาก ปลาไหล ยาวประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเส้นครับผม ครับอยู่ในฟาร์มปลาไหลนาวากิวครับฟาร์มปลาไหลนาวากิว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะที่มาเยี่ยมมาเยียนนะครับมาเบิ่ง บ่อปลาไหลหรือว่าพันธุ์ปลาไหลนะครับที่จะนำไป เป็นพ่อพันธุ์หรือว่าไปเลี้ยงปรุงเป็นอาหารก็ตามที่สะดวกเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องงามงามตัวสวยใสงามเลยครับเวลาเปลี่ยนน้ำบอกให้เพิ่น ครับบ่าวสกลคนบางบอนก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฟาร์มปลาไหลนาวากิวครับผมเป็นน้องไม้มาแรง <laughs> น้องไม้มาแรงหยอกครับหยอกหยอกเป็นน้องไม้เนาะครับเนาะเพิ่งจะ ได้ทำการ ได้เฮ็ด พ่อพันธุ์ปลาไหลมาแล้วก็ได้ทดลองเบิ่งหลายๆอย่างเนาะครับเนาะจนกลายเป็นปลาไหลนี่ ขึ้นมาครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดสนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาไหลก็ติดต่อบ่าวสกลคนมักม่วนฝากช่อง YouTube นั่นด้วยครับเด้อ แอดกมลเทพเก้าแปดเนาะครับช่อง YouTube บ่าวสกลคนมักม่วนเนาะครับเนาะฝากไปแน่ครับ นี่ก็แล้วนี่ก็เซ็ตก็สิได้เอา อาหารในเพิ่นครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใส่เพิ่นแล้วครับ เนี่ยครับเบิ่งเอาพี่น้อง สวยใสงามครับ ผู้ไหน มักอยากจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ก็ ติดต่อบ่าวสกลได้นะครับเนาะตัวนี้จักหน่อยก็สิเอาขึ้นไป ใส่บ่อใหญ่ขุนเนาะครับ เพราะว่าจะต้องแยกเพิ่นออกนะครับ ถ้ามื้อนี้ก็บ่าวสกลคนมักม่วนก็ ส่งท้ายคลิปด้วยปลาไหล งามๆสวยๆเนาะครับ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อย ไปอยากได้ไปเลี้ยงไปนั่นก็บอกนะครับแล้วติดต่อผมได้นะครับบ่าวสกลคนมักมวนครับ ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้บ่าวสกลได้ทำคลิปให้เบิ่งต่อไปนะครับ คลิปปลาไหลงามๆที่สวยครับ ฝากไว้แค่นี้ละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ